สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาเบียน้ำซิ่งครับทุกคน นี่ มื้อนี้ก็ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ที่ นาป๋าเหลานะครับ นานี้ก็เพิ่งซื้อได้ ปีที่แล้วนะครับนี่ก็ ปีนี้ทำนาครับ แต่ก่อนคันนามันไม่ตรงครับคันนามันอยู่ข้างๆนี้เห็นไหมรอยดิน รอยดินแดงๆนี่ครับแต่ว่าเจ้าของเขาให้ ปักเสาให้ขนาดนี้ครับ ให้ตรงมานี่เลยตรงมาหาผมนี่แหละมาถึงตรงนี้แต่ก่อนคันนาอยู่ตรงนี้ครับ นี่แล้วก็ตรงไปนู่นครับตรงไปหามุมนู่นแหละแต่ตรงนี้มันโค้งนะป๋าเหลาไม่ได้เกรดนะครับปกติต้อง เกรดมาฝั่งนี้นิดนึงครับนี่เพื่อที่จะให้มัน ตรงตามที่เราซื้อนะครับนะ แต่ว่า ทำไม่ทันครับข้างล่างฝนมันมันเปียกฝนมันตกครับก็เลยเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าค่อยเกรดอีก นี่ครับประมาณนี้ครับเราเอาซ้ำหนีก่อนครับซ้ำหนีก็ เฮ็ด เฮ็ดหน้าหลายแล้วขี้คร้านเฮ็ดครับคันเอาเยอะมาอีกมันจะเฮ็ดหน้าหลายกว่าเก่า นี่ โมนี้ก็ เปิดบ่อทรายเปิดบ่อทรายเลยเฮา สูบทรายขาย คือบ่เพราะ อย่าไปย่างใกล้เด้อตก ตกตกบ่อทรายเด้อ
น้ำมันออก โอ้ยว่าน้ำมัน
มันก็ซึมซุหม่องแล้วนี่คันจกลงอีกเนี่ย เบิ่งว่าพี่น้องข่อยขุดน้อยเดียว น้ำ <laughs> ขาวจั่วว่ากินได้เลยเลยนี่ สานี่ ขุดแถวนี้ได้อยู่สานี่ ถ้าฟังพุ่นอู้
งามอยู่ล่ะ
งามอยู่แต่ว่ามันต้องขุดหญ้าแรงเดี๋ยวเฮาขุดร่องไว้จั่งซี้แล้ว
นั่นแหละ
ขุดได้
ดูในน้ำมันมากสิแม่ก็กูอยาก
สูบ นี่พี่น้อง
แต่เรามีสี่กิโลพอดีเลย
คันปุงกี้นั่นสุดยอดเลยแล้วนี่บ่มีพังเลยเหรอ ปุงกี้ไอ้ต้องไปจองไปยืมของเตยมาขุด <laughs> เออ เตยเตยอันคันเบิ่งคลิปก็ส่งมาเด้อปุงกี้เด้อเสียเตย เอามายืมขุดแน่นี่โอ้พังหมดล่ะ แถวนี้มันเป็นทรายครับ ดินทราย เบิ่งว่า บ่ธรรมดาครับพี่น้องเอ้ย โอ้ อะไรอะไร รถเกี่ยวนี่คันได้จมนี่นะ เอาก็จะเอาไว้สงกรานต์ตัวจังสิมาเอาขึ้นได้ครับ แถวนี้ ทรายกะทิ ทรายเฮ็ดบ้านครับเบิ่งว่า นี่ พังหมดเลยวะ เสียของเลย ตัวน้อยก็ว่างก่อนพุ่นแล้ว ผิดผิดโครงการครับที่แรกว่าจะขุดสระ มาจกเบิ่งแล้วโอ้บ่ทาแล้วนี่ น้ำออกครับ น้ำไหลจากๆเลย บ่ได้ครับ ใส่การบ่ได้ ปีหน้าว่ากันใหม่ครับเพราะว่า ต้องรอให้มัน เขาเอิ้นว่าหยังให้ดินมันหมาดให้ให้มันแรงก่อนน่ะ เบิ่งว่าพี่น้องมันเป็นทรายแบบทรายเหมือนที่เราทำบ้านเลยนะครับนี่ เนี่ย ดูอะ ข้างล่างนี่จะเป็นทราย ทรายแบบนี้หมดเลยครับ นี่ คือขุดลงไม่ได้เลย คันขุดลงไปก็คือเป็นทรายไหลไหลไหลอย่างเดียวครับก็เลย เปิดร่องก็เพื่อที่จะเอา น้ำจากคลองใหญ่นะครับ ไปตรงนี้แล้วก็ไปถึงนั้นก็สูบใส่นาได้ครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันสูงครับ นี่ประมาณนี้ครับ มีแต่ โอ้ สุดยอดเลย ทรายสวยมากอะ ผมอยากได้ครับอยากได้ไปไว้ที่บ้านนะครับเพราะว่า เอาไว้แบบเทพื้นนะ แบบเวลาเราสร้างบ้านหรือว่า สร้างบ้านสร้างคอนกรีตอะไรอย่างงี้นะก็ เอาพวกดินทรายนี่แหละ นะครับเอาดินทรายนี่แหละทำ รองพื้นครับก็จะได้ไม่เปลืองปูนนะครับนะ ประมาณนี้ครับ แรกจะขุดสระตรงนี้แหละแต่มันไม่ได้เลย ลองแล้วไม่น่ารอดครับ ไม่ได้จัน
เบิ่งมันนี่มันสิ อุ้ยหนูครับพี่น้อง
หน้าปลาเรานี่อุดมสมบูรณ์ครับเบิ่ง
นี่ห้อยคนใหม่ๆเลยวะ
ฝั่งนี้ก็เป็นคลองใหญ่เป็นซี่ใหญ่ครับ ซี่ใหญ่แต่ว่า ทางขาดพี่น้องเบิ่งว่าทางขาดครับนี่ เรียบร้อยเลยครับสัญจรไม่ได้ครับเพราะว่านี่ น้ำมันเซาะไปหมดแล้วครับ มาถึงแค่ตรงนี้ครับ อันนี้คือท้ายนานะครับ หัวนาก็จะมีถนนใหญ่ครับนี่ สมัยเมื่อห้าปีที่แล้วน่ะห้าหกปีที่แล้วคลองไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี นะ คลองอยู่ตรงนู้นครับเห็นไหมนู่น อยู่ตรงน้ำนู่นนะครับอ่าง ไอ้ บ่อน้ำเล็กๆนู่นครับ อยู่ตรงนั้นครับ นี่อยู่ตรงนี้แหละ ฝั่งนั้นก็จะเป็น เอ่อที่เจ้าหนึ่งครับที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็ ตอนนี้ก็คือมันเป็นโค้งจากฝั่งนู้นครับมันก็เลยกินนาผมมาเรื่อยๆครับ กินมากินมาเรื่อยๆจนจะหมดแล้ว
ห้องเก่ามันอยู่พุ่นหรือเปล่า
เออ สุดท้ายเลย
ใช่นะ
คลองก็เลยอยู่ตรงนี้แม่นแต่ก่อนอยู่พุ่นน่ะก็คือยางมากก็คือ แต่ก่อนน้ำมันแห้งเนาะยางขามไปกอไผ่ได้น่ะ
แสดงว่านี่ที่มันจากหม่องนี้มันเป็นคู่คลองได้นี่หม่องมันหม่องมันเป็นคลองทุกมื้อนี่
แม่น บางนี้เนี่ยเป็นเป็นคู่
แม่มันยับมาจากพุ่นมาพี่เลยตัว
แม่นแต่ก่อนนี่มันบ่ได้บางนี้ข่อยปั่นใหม่เด้นี่มันเหยียบมาอีกทางไหม
อ่า
ทางมันเหยียบมาทางมันอยู่ซ้ำกลางๆคลองนี่เฉียงไปหาหมองมันพังพุ่นไหมมันเริ่มพังมาได้พุ่นไหม มันพังอะไรมาเลย
มันมันเป็นหม่องโค้งเนี่ยน้ำมันทางมันเนาะมันก็เซาะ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 
แม่นโค้งแห้ง ปลานี่มีตัวใหญ่เลยครับ
อีกสิบปีข้างหน้าคลองมันสิลัดไปนี่เลยเด้สิรู้บ่
แม่น
บางนี่สิขาดแล้วก็สิเอาบ่อยู่เลยก็สิขาดไปนี่เลย
อนาคตนี่ก็คือทะลุนี่เลยแหละ
นั่นแหละ
เพราะอย่างเราก็สิสูบไส้ขายเด้เพราะว่าคลองอยู่หน้าข่อยเลย เออซอยบ่ได้แล้ว
แดนเพ่เราก็สิไปอยู่กลางโซนประธานเลยกลางน้องเลยบัดนี้
เออ นั่นแหล้ว คันเวลาเราเฮ็ดเรือนเราก็สิตั้งเสาอยู่กลางน้ำไว้เด้ครับพี่น้อง
อืมเอาสุดแดนเลยเนาะ
ตอกเออตอกเสาเข็มสุดแดนเนาะ เออคลองบ่คลองไม่รู้แล้วน้ำก็ไหลผ่านใต้ตารางเรือนมาโลด
น้ำสิว่าเรา ไหลใต้ตารางเฮียนกู
เท่านั้นแหล้ว เบิ่งว่าแต่ก่อนมันอยู่พุ่นน่ะบักไกลเลยน่ะเห็นบ่
เออ
ไกลบ่
มันยับมานี่เท่าตัวเลยเด้นี่
เท่าตัวน่ะคือเหมือนเหมือนแบบว่าคลองมันย้ายมาเลยครับย้ายมาเท่าตัวเลยอ่ะ เอฟ ซี
จากน้ำไหลหมองหัน
แม่นจาก
มันก็เลยมาไหลหมองนี้เลยบัด
จากมัน มันจะเป็นคลองโค้งมาตรงป่านั่นนะครับลัดมาตรงตรงบ่อนั่นแหละนี่มานี่มานี่มานี่ประมาณนี้ครับ แต่พอนานปีเข้าไปครับ จากฝั่งนู้นครับมันเซาะมาเรื่อยๆครับเซาะเซาะมาเซาะมาจนจะหมดแล้วเนี่ย เจ้าของที่ฝั่งนั้นเนี่ยดีใจเลย คลองนี้จากหน้าคอยแล้วอืม
ที่ ที่ขยายออกมาเลยทั้งพุ่นแกก็ดีอยู่นะ
เรียบร้อยเลยฮะ
มันสิลัดไปนี่แล้วบัดนี้
อืม เดินไม่ได้ครับ ต่อไปก็คือสิลัดนี่แหละครับ
ถ้ามันขาดนี่ปุ๊บมันก็ลัดเลยแล้ว
ต้นนี้ขาดก็สิลัดไปนี่แหละเพราะงี้เราก็สิได้ ปั่นกระแทไปทางฝั่งพุ่นน่ะ
แสดงว่ามาได้จักรยานนี่ดีตัวนี้ใช่
เอากับนี่ดิห้อยจักรยานมาบ่เห็นบ่ นี่เบิ่งพี่น้องผมว่าหยังเบิ่ง
โอ้คันบ่ปั้นนี่มันสิเหลือซ้ำนี้ดีเลย
เออเจ้าเห็นว่าห้อยห้อยต่อข่อยยัดไว้เนาะ
อ๋องามไหมอ่ะ
เรียบร้อยเบิดแม่นแต่ก่อนน่ะ ก็เบิ่งว่านี่ห้อยสั่นดินเฮาขุดมาถมใหม่เห็นบ่นี่
เออ
นั่นนี่ แล้วก็เขาก็เทลูกรังแต่ก่อนมันสิพูนเงาที่นรงค์มาพุ่น ตอนก็ถมนะ อันนี้ถมเพื่อเพื่อแล้วก็เพื่ออีกเพื่อจนจนมันแคบอ่ะ
จักปีแล้วถมนี่
สองปี
สองปีปีนี้ขาด
ปีนี้ขาดครับปีที่สามเรียบร้อย
ปีนี้ขาด
ไปย่างเบิ่งทั้งพุ่น
ปีนี้ขาดเลย
อุดมสมบูรณ์บ่หน้าเป็นยังเรา
โอ้มีหนูหรอวะ
บ่อไส้ก็มี
มันอยู่ไกลบ้านนะฉันใส่งูอ่ะ
เนาะ เจ้าคงบอกว่าเป็นหยังมันคือมีหนูคนมันมาบ่ได้เด้
อ๋อแม่น
เอ้าคนมันมาบ่ได้เนาะนี่ไปนี่มีแต่หั่งมิ่มหั่งไอ้นี่เลย
นี่อยู่นี่มีหนูเปล่านี่
นั่นแหละ มีแต่หั่งมิ่มหั่งเผิงเลยไปนี่ หลายขนาด เบิ่งว่า
เขาเจ้าบ่ค่อยมาเนาะมันมาบ่ได้เนาะ
มาบ่ได้ครับ หน้าพญาเรานี่สุดยอดครับ ทั้งข้างนี่สาหมูนี่นี่ปลานี่เขาเหมา หน่วยละหมื่นละหมื่นเลยครับเขาซื้อปลามันหลายครับ เจ้าของหน้าบอกว่าขายสระขายขายสระนี่หมายถึงว่าขายปลานะขายปลาในสระครับ
แม่น
พวกพ่อค้าปลามาซื้อเอาหน่วยละหมื่นละหมื่นโอ้
เห็นว่าขนาดวังเข้ามาสูบวังแรงเนาะ
อืม
ขนาดบ่ได้เป็นสายนี่สูบให้หน้าคือไม่
ปลานี่เอานี้เบิดเบิ่ง พญาเราก็ใจดีคือเก่าละเบิ่งพี่น้องเอ้ยแดนเขาบ่ตรงครับนี่ ตอนนั้นซื้อกับเขาเขาให้ดึงเชือกจากพี่เด้
อ๋อเขาให้ดึงแดนให้ตรง
ไปหาหลักปูน แม่นให้ดึงให้ตรง
เอาแล้วคือบ่เอาให้ตรงไป
เราว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยดันใหม่แล้วว่า นี่ครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่ แดนมัน ตรงดึงเชือกไปนี่ได้จาน
เออบุญมันต้องลัดขึ้นไปหาต่อดำๆบุญ
เออ แมนลัดไปหานั้น เราเกลียดไปเกลียดมาเราเอาซ้ำนี่เราเอาจากนั้นไปแล้ว <laughs> เรามันหลายปวดแล้ววะ
อืมถ้ามีคนเหมือนตะเหลา
เออเบิ่งว่ะพี่น้อง
ประเทศไทยจะน่าอยู่นะทุกคนนะ
ไหหน้าเขาไหมไหหน้าเขาสองสามเมตรผมไหมเบิ่งว่ะนี่ครับที่จริงเนี่ย
ไม่ถ้าเป็นผู้ลางคนแง่กันเสือกเดียวก็บ่ได้เด้นี่
แมนมันต้องตรงไปหาหลักปูนเห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นนิ้วผมไหม เนี่ยมันจะลัดมานี่เลยครับมาหาผมยืนเนี่ยคือตอนซื้อเขาให้เราดึงเชือกเอาเลยครับเพราะว่าหลักปูนน่ะเขาฝังให้ครับ ให้เราดึงเชือกให้ตรงแล้วก็ ปั่นคันแท่ครับ แต่ว่า
เจ้าเอาไมโครมาเจ้าคือบ่ใหญ่มาเลยวะ
เพราะงี้เราบ่เอาเราอะเราว่าไก่เราขี้คร้านบ้านเขาหลายแล้วอะ ปุ๋ยกับแพงเราเอาซ้ำนี่แหละเราอะ
เอ้ย
ข่อยงึดเล่ากัน บ่เป็นหยังครับ
เฮ้ยเรารวยแล้วนะ
เพราะงี้เรารวยครับ พี่น้อง เรียบร้อยเลย เพราะงี้เรา โครงการต่อไปก็สูบไส้ขายยังวะ กระแทกกงกงว่าเอาเนาะเอาเบี้ยวๆเนาะ งึดไหลว่ะ
ยากยากนี่
โอ้ แย่อยู่นี่ เอาบ่เป็นหยังครับ พบพ้อกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเอาคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ